พาดวงปี 2566 ผู้ที่เกิดตรงกับราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ และราศีพิจิก เจ้านายจะส่งเสริม จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการศัลยกรรมดวง รายการที่จะวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตและรวมไปถึงครับนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์มาฝากกันนั่นเองครับอย่างที่ผมได้บอกกล่าวไปตอนต้นนะครับผู้ที่เกิดตรงกับราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ และราศีพิจิกนั้น จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานเข้ามา ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับราศีแรกนั่นก็คือราศีมีนครับ ผู้ที่เกิดตรงกับราศีมีนนั้นปรากฏว่าเรามีดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวประจำตัวของเรานะครับเป็นดาวประจำตัวของเราและรวมไปถึงครับยังเป็นดาวที่แทนถึงในเรื่องของหน้าที่การงานของเราด้วย ทั้งนี้ครับปีนี้ครับดาวพฤหัสบดีได้ย้ายเข้าไปอยู่ตรงกับราศีเมษนั่นก็คือได้ตำแหน่งราชาโชคครับราชาโชคนั้นเป็นที่นิยมชมชอบของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองจึงเป็นสาเหตุทำให้ว่าเจ้านายของเรานั้นจะทำการส่งเสริมหน้าที่การงานของเรานั่นเองครับได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นและสำคัญมากกว่านั้นครับผมมากกว่าตำแหน่งนั่นคือเงินเดือนที่สูงขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกันครับ ถัดมานั่นก็คือราศีพฤษภครับสำหรับใครก็ตามที่เกิดตรงกับราศีพฤษภในช่วงของปีนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนมีด้วยกันทั้งหมด2เรื่องครับเรื่องแรกมาจากดาวมฤตยูดาวมฤตยูนะครับสำหรับในส่วนของปีนี้จะโคจรเข้ามาทับกับชาวราศีพฤษภ ดาวตัวนี้ครับมันแทนถึงการปฏิวัติและการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นดังนั้นใครก็ตามที่ทำตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอนและรวมไปถึงครับเรื่องที่2นั่นคือดาวพระเสาร์ปีนี้ก็มีการโยกย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงานของเรานั่นเองมันก็เลยทำให้เกิดการพัฒนาบางอย่างในด้านงานนั่นเองครับแต่ทีนี้ครับให้ทำนายครับว่าจะเกี่ยวข้องกับด้านไหนผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าดาวมฤตยูยังแทนถึงในส่วนของต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยก็เลยเป็นสาเหตุเช่นนี้ครับว่าเรามีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานใหม่และบริษัทนั้นจะเกี่ยวข้องกับในส่วนของบริษัทต่างชาตินั่นเองหรือใครก็ตามที่ปรากฏว่าจะโยกย้ายตัวเองไปทำงานต่างชาติแล้วก็ราศีพฤษภนั้นก็มีโอกาสมากกว่าราศีอื่นๆครับ ส่วนในเรื่องของดาวพระเสาร์ส่งผลดีเช่นนี้ครับว่ามันเป็นคู่มิตรกับราศีกุมมันเลยเป็นจังหวะที่ว่าเอ๊ะจะมีเพื่อนดีๆเข้ามาคอยทำการสนับสนุนทำการพัฒนาทำให้เราเติบโตขึ้นกว่าเดิมเอาเป็นว่าสำหรับราศีพฤษภนั้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆและดีอย่างแน่นอนครับ ถัดมานั่นก็คือราศีกรกฎครับสำหรับราศีกรกฎนั้นจะมีข่าวดีมาจากดาวพฤหัสบดีครับที่มาจากเจ้าเรือนอริไปอาศัยอยู่ที่เจ้าเรือนการงานของเราและรวมไปถึงครับยังแทนถึงเจ้าเรือนสุภะที่เป็นดาวพฤหัสบดีก็มาอาศัยอยู่ที่เจ้าเรือนการงานของเราเช่นเดียวกัน ทีนี้ครับเวลาเราแปลความหมายเราจึงแปลความหมายได้เช่นนี้ครับว่าใครก็ตามที่ปรากฏว่าเอ๊ะงานปีที่ผ่านมาเนี่ยโหวุ่นวายเหลือเกินแก้ไขปัญหาไม่จบปีนี้ปัญหาต่างๆจะจบลงครับโปรเจกต์สำคัญจะผุดขึ้นมาและให้เราได้ทำอย่างแน่นอนรวมไปถึงครับว่าตัวของดาวพฤหัสบดียังแทนถึงผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านงเจ้านายด้วยเช่นเดียวกันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ว่าเราจะได้โอกาสดีๆจากเจ้านายนี่แหละครับทำให้เรานั้นเติบโตมากขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นหรือได้รับโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนั่นเองครับ และลำดับสุดท้ายก็คือชาวราศีพิจิกครับสำหรับชาวราศีพิจิกนั้นโอ้โหมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานไม่แตกต่างจากชาวราศีพฤษภเลยทั้งนี้มาจากสาเหตุเช่นนี้ครับดาวอาทิตย์เนี่ยครับสำหรับชาวราศีพิจิกนั้นแทนถึงในเรื่องของงานของเราใช่ไหมครับปรากฏว่าดาวมฤตยูเนี่ยซึ่งเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาเล็งที่ดาวอาทิตย์ของเราตำแหน่งราศีพิจิกเนี่ยแหละมาเลยทำให้โอกาสการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานสูงมากที่สุดนั่นเอง ทีนี้ครับถ้าถามว่าเอ๊ะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างผมบอกเช่นนี้ครับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น เนื่องมาจากครับว่าดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของเกียรติยศชื่อเสียงและยศถาบรรดาศักดิ์นั้นๆพอได้ดาวมฤตยูเข้ามาเป็นเร่งกระตุ้นทำให้ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจึงทำให้คนที่เกิดราศีพิจิกนั้นมีโอกาสหางานใหม่ๆที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมที่มีแนวโน้มว่าได้รายได้มากขึ้นกว่าเดิมสุดท้ายมันประสบความสำเร็จขึ้นมานั่นเองครับเอาละครับสำหรับในส่วนของทั้งหมด4ราศีนี้ผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของ4ราศีนั่นก็คือราศีพฤษภราศีมีนกรกฎและพิจิกนั่นเองครับ จบกันแล้วนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นั่นเองครับสำหรับในส่วนของคลิปต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นก็ติดตามกันได้นะครับกับรายการศัลยกรรมดวงนะครับกับผมซินแสซีครับ
ร่วมจัดทำโดยสบู่สมุนไพร สบู่วิพาดา และ SPY Cosmetic รับผลิตครีมบำรุงผิวทุกชนิด